นี่เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ยายคานอน คิดจะเข้ามาจริงๆเหรอ อีกเดี๋ยวก็จะเข้ามา แบบโป๊ เฮ้ยไม่ได้จะมองยายนั่นด้วยสายตาหื่นไม่ได้แต่ว่าฉันก็
พี่ชายหนูเข้าไปนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ นี่คิดว่าหนูจะเปลือยเข้ามาใช่ไหมพี่ชายจอมลามก
เงย ล้อเล่นกับหัวใจของผู้ชายเหรองั้นก็ต้องเจอนี่เลย
อ้าว เอ้ย อะไรกันงั้นเหรอเราพี่น้องนี่คิดเหมือนกันจริงๆนะฮะ
ความรู้สึกที่มีต่อน้องสาวที่โตเป็นสาว ฉันจะสามารถระงับเอาไว้ได้หรือเปล่านะ
とってなんて無防備だね。ハートのフォーカスしてて絞るぼかす何しても近く遠い憎らしい愛しいシャッターで触れて君にキスをする恋するレンズ。もしも今日全部忘れても大丈夫。何万回も瞬きながら微笑みや輝き切り取っておくよ。
ตอนที่สิบสามรักกัน
ฮะฮะ
เออถูกรางวัลใหญ่
พี่ชายเราถูกรางวัลใหญ่
เฮ้ ในความจริงที่ซ้ำกันหลายๆครั้ง มีช่วงเวลาที่นำไปสู่ความจริงอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ มาเอดะคานอนน้องสาวของผม จับสลากถูกรางวัลใหญ่เป็นตั๋วไปท่องเที่ยวยุโรป
นี่พี่ชาย จากนี้เราก็อยู่กันเองแล้วนะ
เย้
อยู่กันเองแล้วนะ
โอ้ย
กันเองแล้วนะ อยู่กันเองแล้วนะ
คานอนเสนอว่า ให้เอารางวัลท่องเที่ยวเป็นของขวัญให้พ่อกับแม่ไปฮันนีมูนกันแทน มีแต่ของโปรดของเธอทั้งนั้นเลย แม่เนี่ยอะไรๆก็คานอนอยู่เรื่อย
ทีพี่ชายก็ยังได้กล้องจากป้าป๋าเหมือนกันเลยนี่ หนูยังไม่ได้ชุดใหม่จากพ่อเลยนะ
อาม
อืม
งำงำอืมอืม
อืม
อืม
นี่ รสชาติไข่ม้วนเป็นยังไงบ้าง
ไข่ม้วนก็เป็นไข่ม้วนนะสิ
ไม่ใช่นะ ไข่ม้วนของหนู รสชาติเหมือนของมาม่าหรือเปล่า เหมือนใช่ไหมล่ะ
งั้นเหรอ
อืม อ้าวอ้าว
ฮะ
อ้าว
เฮ้ อามอืมอืม
เป็นไง
ไม่เห็นจะเหมือนกัน
อืม
แต่ว่า มันก็อร่อยทั้งสองแบบนั่นแหละ
<laughs>
ท่านผู้ชมคะ อากาศก็จะยังร้อนกันต่อไปนะคะ เรามาฟังพยากรณ์อากาศไปพร้อมกับอัปปี้นะคะ ทะเลญี่ปุ่นในคืนนี้จะเกิดความดันอากาศต่ำ และมีเส้นแบ่งภูมิอากาศผ่านหมู่เกาะของญี่ปุ่น ในวันพรุ่งนี้ช่วงเวลานี้ทุกที่จะมีฝนตกถึงตกหนักมากในบางแห่งค่ะ
เอ้ย เอ้ยไม่ได้สิ
นี่ เห็นว่าอยู่กันเองแล้วใช่ไหม
มันมันน่าอิจฉาเกินไปแล้วนะ
ฮะ
อยู่กันเองอะไรพี่น้องก็ต้องอยู่ด้วยกันสิ
ถึงจะเป็นพี่น้องกันแต่ถ้ามองในแง่แบบถ่ายภาพ
เฮ้ย
ก็น่าจะได้มองเห็นเสน่ห์ใหม่เลยเหมือนกันนะ
หัวหน้าคุโดก็ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ยโอ้เฮ้ยยะ เฮ้ย อ๋อเฮ้ย
เหมือนจะไม่ค่อยโตนัก
มา
แต่ก็โตขึ้นมากแล้วนะเนี่ยมองจากพี่อย่างเราก็เริ่มเห็นว่าน่ารักเออ
มา เอาเลย สู้
มาเอดะคุง
เอ๊ะ
ๆอย่างนั้นแหละ
มาถ่ายเหมือนกันเหรอ
เออเออครับ
พยายามน่าดูเลยนี่ ขอฉันดูหน่อยได้หรือเปล่าล่ะ
อ๋อได้สิครับตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย
อืม ก็ถ่ายได้ดีเลยนี่
ถ้าไม่รังเกียจขอดูของคุณคาสมิบ้างสิครับ
ได้สิ เอาเลย
มีแต่ภาพดีๆทั้งนั้นเลย ผมเองก็ อยากถ่ายให้ได้แบบนี้บ้างอะนะครับ
ฉันก็แค่คอยให้กำลังใจคนที่กำลังพยายามอยู่ผ่านกล้องเท่านั้นล่ะ
ยังเร็วไปร้อยปี
เอ๊ะ
อย่างรุ่นพี่ที่เพิ่งจะเริ่มจับกล้องน่ะจะมารู้ดีอะไรกับภาพของท่านพี่นักหนาเหรอคะ
เออคือว่า
เอ๊ะช่างเถอะค่ะตอนนี้ฉันมาเพราะมีธุระกับท่านพี่
เออเออ เออ
ท่านพี่ ลงแข่งด้วยกันนะคะวอลเลย์บอลชายหาดครั้งนี้นะคะ
เรื่องนี้อีกแล้วเหรอฉันปฏิเสธไปหลายครั้งแล้วนะ
แป๋ว
งั้นไปก่อนนะมาเอดะคุง
เออเดี๋ยวค่ะ เออรอด้วยสิคะ เพราะฉะนั้นเขาจะตั้ง idol unit เฉพาะกิจเพื่อให้เข้ากับอีเวนต์งานฉายหนังด้วยล่ะหนูก็เลยจะไปออดิชั่น
รู้แล้วนะใจเย็นก่อนสิ
เฮ้ย อืม เท่านี้ก็ได้รูปส่งไปออดิชั่นแล้วล่ะ
ถ่ายรอยยิ้มไม่ได้เยอะแยะเลยละ ต่อไปลองถ่ายสีหน้าแบบอ่อนโยนดูบ้างไหม
อ่อนโยนเหรอ
ก็แบบสีหน้าที่เห็นแล้วหวั่นไหวไง
เออก็หนูไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนี่นา
งั้นก็ลองคิดถึงคนที่ตัวเองชอบดูไหมล่ะ
คนที่ชอบเหรอ
เอออ๋อก็ถ้ามีเลยนะ
งั้นจะลองคิดดูนะ
หืม เออ
คือว่านะ ชอบมากเลย
ฮะ เอ่อ นี่มีคนที่ชอบอยู่แล้วเหรอ ทำไมเราถึงหวั่นไหวล่ะ
มาเอดะ
มาเอะดะคือ
มาทำอะไรกันเนี่ย
ก็มาเอาหนังสือโป๊ที่ว่าคืนไง
แต่นั่นเป็นแค่ข้ออ้างแค่นั้นแหละที่จริงเป้าหมายก็คือมองส่องคณะจังใส่ผ้ากันเปื้อนว่าวิวต่างหากนะ
ใครมันจะไปใส่แบบนั้นฮะ
ฮะ
เออ
อย่า
เฮ้ย
อย่า
อันนี้ใช่ไหมคะ
นี่เธอรู้ที่ซ่อนด้วยเหรอเนี่ย
อะคือ
คอยช่วยเหลือดูแลพี่ชายมาตลอดเลยสินะคะ
เออเออคือ อะอะคือ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
คือแบบเออเออ
เออ
เฮ้ย เห็นหรือยังตอนใส่ผ้ากันเปื้อนน่ะ
แบบนี้เติมข้าวได้เรื่อยๆเลยล่ะ
อ่าครับรู้แล้วครับ ของฝากเอาอะไรก็ได้นะครับอ้าว งั้นฝากดูพ่อด้วยนะ คุณพ่อเนี่ยตื่นเต้นกับทัวร์ยุโรปครั้งแรก ไข้ขึ้นสูงก็เลยเลื่อนเดินทางกลับไปก่อนเนี่ย
งั้นก็ได้อยู่ด้วยกันต่อสินะ
เออไอ
อยู่ด้วยกันต่อสินะ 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 อยู่ด้วยกันต่อสินะ
ตอนที่เข้าเรียนม.ปลาย คุณพ่อก็ได้ ฝากอัลบั้มหนึ่งไว้เป็นสัญญาของลูกผู้ชาย ซึ่งภายในอัลบั้มนั้น เต็มไปด้วยภาพถ่ายของคานอน ตอนที่เธอยังเด็กมากและยังจำความไม่ได้ อีกอย่าง ดูเหมือนเธอจะจำไม่ได้ เรื่องกระพรวนที่พี่ให้ นี่คานอน พวกเรานะนะ อืม
ฮะ
เหลือเผื่อไว้ให้พวกเราบ้างด้วยนะ
ฮะอะไรเหรอ
ก็น้ำนะสิ
ก็ไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นสักหน่อย พี่ชาย
ฮะ
ถ้าเจอพี่ชายแล้วก็ว่าจะกลับบ้านด้วยกันสักหน่อย แต่จู่ๆก็หายไปเลย <laughs> ฮะ
เออ เดี๋ยวเป็นหวัดนะคานอนรีบกลับบ้านเร็ว
ฮะฮะ แคบจังเลย
ก็บอกว่าให้ขยับไปอีก
อ่างน้ำมันเล็กขนาดนี้เลยนะเนี่ย
เพราะเราโตขึ้นมากแล้วต่างหากเล่า
เวลาที่ผ่านไปมันเร็วมากเลยเนาะ
นั่นสิ
ถ้าพวกเราสองคนสนิทกันแบบนี้ไปตลอดก็ดีสินะ
ได้อยู่แล้วล่ะพวกเราน่ะ
อืม นั่นสินะจะสนิทกันไปตลอดเลย พวกเรานะ
ถึงเวลาที่ควรบอกหรือยังนะ ที่เราไม่ได้เกี่ยวดองกันทางสายเลือด ถ้าบอกไปแล้ว อาจกลับมาเป็นพี่น้องกันอย่างเดิมไม่ได้ อืม
มีหนูอยู่ทั้งคนแล้วแท้ๆนะ
เข้าใจผิดใหญ่แล้ว
อืม
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ นี่พี่ชายวันอาทิตย์ว่างใช่ไหม
พูดว่าว่างดักคอก่อนชิวนะ
ก็ไม่ต้องเข้าชมรมไหนๆก็หน้าร้อนแล้วก็เลยอยากไปเที่ยวทะเลนะ
ทะเลเหรอ เออ
นะไปเที่ยวทะเลด้วยกันนะ
<laughs>
สู้เขานะ พี่ชายนั่นมัน
ฮะ
สู้เขานะ สู้สู้
โอ้ไม่ดะนายก็มาถ่ายเหมือนกันเหรองั้นก็มาบันทึกภาพวัยรุ่นด้วยกันเลย
เชียร์เยอะๆไว้ก่อนถึงดี
สู้เต็มที่เลยตบเลยโอ้ยอย่างนั้นแหละ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาเชียร์การแข่งขันของเราในวันนี้ด้วยเป็นการแข่งที่ดีเลยนะ
ดีแล้วไม่ใช่เหรอ ได้ลงแข่งกับคุณคาซึมิด้วย
แต่มาแพ้เอารอบที่สองเจ็บใจจังเลย
และคุณคาซึมิล่ะ
ท่านพี่ก็ ไปบอกผลกับคนรักนะคะ
เอ๊ะ งั้นเหรอ น่าเสียดายนะที่คุณคาซึมิมีคนรักอยู่แล้ว
ช่วยไม่ได้นี่คะ ฉันรู้ว่าความรู้สึกของฉันคงเป็นแค่คิดเองไปฝ่ายเดียวตลอด แต่ฉันขอแค่ได้อยู่ข้างท่านพี่คาซึมิตลอดไปก็พอค่ะ
นาริตา
ดูจะพูดมากไปหน่อยแล้วไปนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ <laughs> แค่ได้อยู่ข้างๆก็พอเหรอ หนูเข้าใจความรู้สึกนี้เลยล่ะนะ
คานอน
แล้วพี่ชายล่ะเข้าใจไหม
พี่เหรอ ฮะ
ป๊าป๊า
ชนะแล้ว
ไปอะหลงทางมางั้นเหรอ
ป๊าป๊า
ทำยังไงดีอะ งั้นไปหาด้วยกันแล้วกันนะ พ่อของเด็กคนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
นี่เห็นเรียกแต่พ่อไม่เห็นเรียกแม่บ้างเลยอะ
คือว่า มาม่ากลายเป็นดวงดาวไปแล้วเพื่อจะได้หายจากการป่วยก็เลยต้องไปเป็นดาวบนฟ้า
หมายถึง
ป๊าป๊า
เออหืม อ่ะ
คานอน
ป๊าป๊า
ทำให้เป็นห่วงแทบแย่ <laughs> หนูไปไหนมาเนี่ย
คือว่านะน้องกระต่ายนะน้องกระต่ายของเขาหลงทางไม่ใช่คานั่นนะ
ดีใจด้วยนะเจอคุณพ่อแล้ว
ฮะขอบคุณนะ
นี่หนู <laughs> หรือว่าจะเป็น
คาซุยะ อ๋อมาม่า ลูกเป็นคนหาคานอนจังเจอเหรออ๋อ เจอร้องไห้อยู่ตรงนู้นน่ะ
งั้นเหรอ <laughs> ขอบคุณนะ
เจอน้องสาวก่อนอีกเหรอเนี่ยเป็นโชคชะตาแล้วล่ะนะ ดีใจด้วยนะที่มีน้องสาวน่ารักน่ารักแล้วน้องสาวเหรอ
ดีใจด้วยนะคานอนได้มีพี่ชายเท่ๆแล้ว
พี่ชายเหรอ
จากวันนี้ไปพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ
ทุกคนจะมาอยู่ด้วยกันนะ
ตอนนี้นะนะเป็นปราสาทดวงดาวละ
ปราสาทดวงดาวเหรอ
เออมีมาม่าอยู่ด้วยแล้วสักวันคานอนก็จะไปอยู่กับมาม่าด้วย
งั้นเหรอ คคคานอน ยื่นมือมาสิ เอาไปติดไว้ที่น้องกระต่ายนะเวลาหลงทางอีกพี่จะได้ตามหาจากเสียงนี้รับรองว่าแป๊บเดียวก็เจอ
ฮะขอบคุณนะพี่ชาย
พี่จะพยายามเป็นพี่ชายที่ดีนะ แล้วก็จะปกป้องเธอไปตลอดเลยด้วย
ฮะคานอนก็จะพยายามเป็นน้องสาวให้นะ
โอเคสัญญากันนะ
เออสัญญา นี่พี่ชายทำอุโมงค์ทำอุโมงค์
เป็นปราสาทแต่มีอุโมงค์เนี่ยนะ
ทั้งที่สัญญาว่าจะเป็นพี่ชายที่ดีแล้วแท้ๆ แต่เรา
นี่พี่ชาย ขุดอุโมงค์กันเถอะ
<laughs> เป็นปราสาทแต่มีอุโมงค์เนี่ยนะ นี่ก็เป็นปราสาทดวงดาว เออ
พี่ชาย จำได้หรือเปล่า เรื่องปราสาทดวงดาว
ฮะนี่เธอนึกออกแล้วงั้นเหรอ
เปล่า ไม่ได้เพิ่งนึกออก แต่หนูจำได้มาตลอดเลย
เอ๊ะอย่างนั้นเหรอ
อืมพี่ชายนั่นแหละแล้วตอนให้กระพวนล่ะ
เฮ้ยขอโทษนะพี่เองก็จำได้มาตลอดเลย เรื่องทั้งหมดที่เกิดวันนั้นน่ะ
อย่างนั้นเหรอ แต่พี่ชายก็ยัง ดูแลฉันในฐานะน้องสาวเป็นอย่างดี พี่ชายใจดีจริงๆเลยนะ
ก็ไม่หรอก พี่น่ะ
ขอบคุณมากนะ ที่มาเป็นพี่ชายให้กับหนู หนูเองก็พยายามเป็นน้องสาวให้แล้วนะ ก็แหม หนูสัญญาไว้ที่นี่ว่า จะเป็นน้องสาวนี่นา
คานอน
ที่จริงแล้วหนูก็คิดมาตั้งหลายครั้งแล้ว
ว่าจะพูดเรื่องนี้น่ะเหรอ
แต่ว่าพูดไม่ได้เลย เพราะกลัวว่าจะไม่ได้เป็นพี่น้องกับพี่ชายเหมือนเดิมได้อีก พอคิดอย่างนั้น หนูก็กลัวมาก
พี่ก็เหมือนกัน ถ้าพี่มีความกล้าที่จะพูดไปก่อนหน้านี้แล้วก็
ไม่หรอก แต่ว่าที่มาพูดคุยกันแบบนี้ได้ หนูก็ดีใจมากแล้ว
ฮะ และแล้วหลังจากนั้น ผมก็ตัดสินใจที่จะมอบอัลบั้มที่คุณพ่อฝากไว้ให้กับคานอน
สุดยอดไปเลยนะ
อะเอ๊ะ
อืม อืม
สัญญากับป๊าป๊าไว้แบบนั้นเหรอ
ขอโทษนะน่าจะส่งให้เร็วกว่านี้ มีรูปของแม่อีกคนด้วยไม่ใช่เหรอ
เออ <laughs> เหมือนหนูเลย อัลบั้มเนี้ยวิเศษไปเลยนะ รูปถ่ายนะ ข้ามกาลเวลาได้
นั่นสินะ
พี่ชาย ที่จริงแล้ว หนูก็มีของอยากจะให้เหมือนกัน
หืม
อยากให้ พี่รับจดหมายรัก ฉบับแรกของหนูเอาไว้ การบอกความรู้สึกทางจดหมายเนี่ยมันน่าอายนะ เขินมากๆเลยล่ะ
เออ
เดี๋ยวก่อน
หืม
เอาไว้อ่านตอนที่หนูเรียนจบม.ปลายก่อนดีกว่านะ ถึงตอนนั้น พี่ชายก็จะไม่ใช่พี่ชาย จะเรียกด้วยชื่อเฉยๆได้แล้ว
เข้าใจแล้ว พี่จะเก็บเอาไว้ถึงตอนนั้นอย่างดีเลย
ดีใจจัง
นี่เธออย่าบอกนะว่าที่จินตนาการถ่ายรูปในสวนตอนนั้น
ใช่แล้วล่ะ ก็เพราะว่าพี่ชายเป็นชายในฝันของหนูนี่ คอยปกป้องดูแลหนูมาตั้งแต่เด็กๆเลย เพราะฉะนั้นหนูก็เลยมองไปที่พี่แล้วพูดออกไปว่าชอบมากเลย
น่ารักจัง คานอนน่ะ
เอ๊ะ
เพราะเป็นพี่น้องกัน บางทีมันก็เลยไม่ได้พูดออกไป แต่ว่า พี่พูดได้แล้ว ว่าเธอน่ารักนะ น่ารักกว่าใครๆเลยด้วย
ดีใจจัง <laughs> ชอบมากๆเลยนะ พี่ชาย
あ、星のママ、言えたよ。ちゃんと渡せたよ。これでいいんだよね。私、頑張ったよね。あ
危ないじゃないか。
ごめんごめん。
คุณเชื่อในโชคชะตาหรือเปล่าคะ เชื่อในการพบเจอไหมคะ ฉันเชื่อมาตลอดเลยล่ะค่ะ โชคชะตาที่ได้เจอกับคุณ สายสัมพันธ์กับคุณ
心の音、軽く刻むリズム、鮮やかな色、君を照らし揺れる暗闇の中、手探りで歩く不安は不思議と消えてく。瞬間咲くストロー、手を取って頬に触れて、切なくて嬉しくなって、世界はこんなにも素敵に輝くよ。好きだって言えなくたって君のそばで感じるから、少しの勇気が未完成のまま駆け抜けてく。